สบายดียามแลงทุกคน สบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็สิมาให้อาหารไก่คือเก่าทุกคน มื้อนี้ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ ป่อยเพิ่นกินในกะคุเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด แต่บ่ฮู้ว่าโตใดขี้ขาวอีก กินกันแบบนี้เด้อเนาะ มื้อนี้กินในกะคุเลยเนาะทุกคนเนาะ เพิ่นนี่มีอยู่ลุ่ม สิกินอยู่เทิง สิแกล้งเนาะ ตื่น แกล้งแหน่ บ่ตื่นแตกเบิดเนาะทุกคน พวกนี้ก็เฮาขังไว้เนาะทุกคนเนาะ พวกนี้กินอยู่ลุ่ม กินในกะคุเลยเนาะ อยากกินแนวนั้นเนาะเพิ่น กินดีเนาะ หยวกกล้วยทุกคน แสงได้ก็แจ้งดีเนาะทุกคนเนาะ ข้างนอกเพิ่นดูดน้ำเนาะทุกคนเนาะ ดูดน้ำเอาปลามาบ่ฮู้ ถ้าเบิ่งมื้อแลง คันมีโอกาสเฮาสิได้ไปเบิ่งเขาหาปลาเนาะทุกคน มีโอกาสมื้อแลงสิได้ไป เพื่อสิได้ถ่าย ขอถ่ายรูปนำเพิ่นเนาะทุกคนเนาะ คอกไก่ก็เพพังเบิดเลยเนาะ เฮาสิเลี้ยงให้เพิ่นจนจบชีวิตเองเนาะทุกคนเนาะ เลี้ยง เฮาก็สิบ่ได้ฆ่าได้กิน ที่จริงก็บ่เบิดเนาะ เพิ่นเคลียร์ เคลียร์กินแต่ข้าวว่ะ นี่ โตอ้วนอยู่ มันหนักอยู่เนาะทุกคนเนาะ หน้าแดง เป็นสาวแล้วยังบ่ไข่อยู่ เจ้า ไข่นี่ติ เป็นสาวแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนไว้ส่ำนี้เนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บ๊ายบายทุกคน